สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ขึ้นถ้ำครับ ก็ต้องยกสวิตช์ขึ้นไฟครับ เปิดติดตู้ไฟ ตึ๊ก ตึ๊ก ปิดเปิดแล้ว ปิดหรือเปิด นะมีหมานำครับ ชื่อตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่า ตอนนี้กำลังเดินขึ้นทางไปครับ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีก่อนครับ ที่นี่ก็คือถ้ำวิมุตติสุถูกค้นพบเมื่อปี 2501 ท่านพระเจ้าคุณพระราชมุนี หรือพระหลวงปู่โฮมโฮเรโนณ วัดถ้ำปทุมวานาราม ได้มาบำเพ็ญ ภาวนาบน เขาชายธงได้พบ ถ้ำที่อยู่บนเป็น ถ้ำที่สวยงามมีหินงอกหินย้อย สวยงามจึงสร้างกุฏิหน้าถ้ำพร้อมกับสร้างทางขึ้นถ้ำ โดยมีถ้ำชาวบ้านเขาชายธงและตระกูล มังคลพันธ์ช่วยกันสร้างเพื่อให้เป็นสถานที่ทำบำเพ็ญสมณธรรมของพระภิกษุสามเณรและเป็น สถานที่ท่องเที่ยว ชมธรรมชาติของสาธุชนตลอดมา ขึ้นถ้ำครับหนึ่ง โอ้โหเดี๋ยวว่าคนก็มาแล้วครับ ทางนำทาง โอ้โหไฟดูดไหมนะ โอ้โหดูขั้นบันไดขั้นชันมากเลยครับ คนแก่ห้ามขึ้นครับ เฉพาะวัยรุ่นวัยชรา เอาละครับมาดูเลย โอ้โหโอ้โห สู้สู้ไปด้วยกัน โอ้ย เริ่มขาจะตึงครับ โอ้โห อายุใกล้เลข 4ต้อง อาหารเสริมต้องเข้าแล้วครับ เป็นกับแคลเซียมครับเป็น ผลิตภัณฑ์ เอ็มเวย์ ไม่ว่าจะเป็น คอลลาเจน วิตามินอ e, และแร่ธาตุต่างๆ เหนื่อย โอ้ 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 สดชื่นอย่างไร โอ้ย ภารกิจแก้เสร็จครับ ตึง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  ตึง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  เป็นเสียงเพลงทีม Battle 2 สาธุ โอ้ นี่ยังไม่จบครับ ยังมีลงในถ้ำอีก รับชมตอนต่อไปนะครับ